จังหวัดร้อยเอ็ด เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในเขตพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ 6 ธันวาคม 2567 เวลา 10 นาฬิกา 30 นาที นายชัชวาลย์ เบญจสิริวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดโครงการประชุมสัมมนาเชิงวิชาการ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในเขตพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด ครั้งที่ 1/2568 โดยมีนายอินศร อุ่นใจ ท้องถิ่นจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าร่วม ที่โรงแรมเพชรรัชต์การ์เด้น อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด โดยสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดร้อยเอ็ด ได้จัดทำโครงการสัมมนาเชิงวิชาการ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารงานในเขตพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด มีกำหนดการประชุมจำนวน 5 ครั้ง ซึ่งมีกลุ่มเป้าหมายประกอบด้วย ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ปลัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง สังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของจังหวัดร้อยเอ็ดทั้ง 203 แห่ง เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามอำนาจหน้าที่ในการให้บริการสาธารณะ เพื่อแก้ไขปัญหาและตอบสนองความต้องการของประชาชนในชุมชนท้องถิ่น จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่บุคลากรในสังกัดได้เสริมสร้างมีความรู้สามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถูกต้องรวดเร็ว เกิดประโยชน์ต่อความต้องการของประชาชนได้อย่างตรงจุด สุภาพ นพเก้า ทีมข่าวประชาสัมพันธ์จังหวัดร้อยเอ็ด รายงาน